สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 13 ธันวาคม 2024 หุ้นสหรัฐปิดผสมผสานหลังการฟื้นตัวหลังการเลือกตั้งเริ่มชะลอตัว S&P 500 ยุติการขึ้นต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ 13 ธันวาคม 2024 เวลา 17:27 น.ตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นในตลาดปิดแบบผสมผสานในวันศุกร์ เนื่องจากแรงผลักดันจากการฟื้นตัวหลังการเลือกตั้งเริ่มอ่อนแรงลง ขณะที่นักลงทุนรอการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้า ดัชนี S&P 500 ปิดตัวลดลงเล็กน้อย ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ลดลง 0.2% และดัชนี NASDAQ Composite เพิ่มขึ้น 0.1%ตลาดเพิ่งผ่านช่วงปรับตัวลดลงเมื่อวันพฤหัสบดี หลังจากการปรับตัวขึ้นที่ทำให้ดัชนีสำคัญทำสถิติสูงสุดหลายครั้งก่อนหน้านี้ S&P 500 ยุติการชนะต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน ส่วน NASDAQ ซึ่งเพิ่งทำลายระดับ 20,000 จุดเป็นครั้งแรกเมื่อวันพุธ แต่ปิดสัปดาห์ต่ำกว่าระดับดังกล่าวยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ ดัชนีสำคัญปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงเช้าวันศุกร์ โดยหุ้นกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นหลังบรอดคอมรายงานผลประกอบการที่ดีกว่าคาด และคาดการณ์การเติบโตของยอดขายที่ขับเคลื่อนด้วย AI ในอนาคต บรอดคอมปรับตัวเพิ่มขึ้น 24%ในวันนี้ ส่งผลให้มูลค่าตลาดของบริษัททะลุ 1 ล้านล้านดอลลาร์ ในหุ้นกลุ่มชิปอื่นๆ มาเวนเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น 11%ขณะที่ ARM Holding และ Micron เทคโนโลยีต่างเพิ่มขึ้นราว 4%กองทุน ETF ของเซมิคอนดักเตอร์อย่าง iShares Semiconductor ETF ปรับตัวขึ้นเกือบ 3%สำหรับ Nvidia ที่เป็นหุ้นยอดนิยมในกลุ่ม AI และชิป ปิดตัวลดลง 2.3%หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงต้นวันศุกร์ ขณะที่หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อื่นๆ ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง Microsoft Alphabet Amazon และ Meta Platform ต่างปรับตัวลดลง ขณะที่ Tesla และ Apple ปิดตัวสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยเพิ่มขึ้น 4.3%และ 0.1%ตามลำดับ ปฏิทินข้อมูลเศรษฐกิจเบาบางในวันศุกร์ ก่อนการประชุมกำหนดนโยบายของเฟดที่ถูกจับตามองอย่างมากในสัปดาห์หน้า ตัวชี้วัดเงินเฟ้อสำคัญที่เผยแพร่ในสัปดาห์นี้ ชี้ให้เห็นถึงแรงกดดันด้านราคาอย่างต่อเนื่อง แต่ผู้เข้าร่วมตลาดยังคงคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในวันพุธนี้ ดัชนี S&P 500 ที่เคลื่อนไหวมากที่สุดในวันศุกร์ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง เนอร์คอร์หุ้นลดลงเกือบ 4.7%ต่อเนื่องจากการขาดทุนในวันก่อนหน้า หลัง UBS ปรับลดอันดับหุ้นผู้ผลิตเหล็กรายนี้จาก ซื้อ เป็น ถือ โดยคาดการณ์ว่ามาตรการการค้าป้องกันในยุคการบริหารงานรัฐบาลใหม่จะช่วยหนุนหุ้นกลุ่มเหล็กในช่วงหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ปัจจัยเสี่ยงผลตอบแทนที่ลดลงส่งผลให้นักวิเคราะห์ปรับลดมุมมองดังกล่าว Super Micro Computer หุ้นลดลง 3.9%เนื่องจากความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่หุ้นอาจถูกถอดออกจาก NASDAQ 100 หุ้นของ Super Micro มีความผันผวนอย่างมากตั้งแต่บริษัทเลื่อนการยื่นรายงานประจำปี ท่ามกลางคำถามเกี่ยวกับการจัดทำบัญชี และการลาออกของบริษัทตรวจสอบบัญชี หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ Broadcom หุ้นพุ่งขึ้น 4.4% ทำสถิติสูงสุดใหม่ เพราะมูลค่าตลาดของบริษัททะลุ 1 ล้านล้านดอลลาร์ หลังบรอดคอมรายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ที่เหนือความคาดหมาย โดยยอดขายที่เกี่ยวข้องกับ AI ในปีงบประมาณ 2024 เพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อน นักวิเคราะห์หลายรายจึงปรับเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้น เนื่องจากการเติบโตของรายได้จาก AI ทำให้บรอดคอมเป็นผู้ทำผลตอบแทนสูงสุดใน S&P 500 ในวันศุกร์ แลมเวสตัน หุ้นพุ่งขึ้น 6.8%หลังมีรายงานเกี่ยวกับการเจรจาซื้อกิจการกับ Post Holding บริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคชื่อดังที่มีชื่อเสียงในผลิตภัณฑ์ซีเรียลอาหารเช้า แลมเวสตัน ซึ่งเป็นผู้ผลิตเฟรนช์ฟรายแช่แข็งและสินค้าเกี่ยวกับมันฝรั่ง ได้รับแรงกดดันจากนักลงทุนเชิงรุกให้พิจารณาขายบริษัท วอลกรีนบูธอไลแอนหุ้นเพิ่มขึ้น 6.8%หลังจากที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ จากรายงานว่าผู้ประกอบการร้านขายยารายนี้กำลังพิจารณาขายกิจการให้กับไซคามอลพาร์ทเนอร์บริษัททุนเอกชน ถึงแม้หุ้นจะลดลงเล็กน้อยก่อนหน้านี้ แต่กลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งในวันศุกร์ Arista Network หุ้นเพิ่มขึ้น 5.1%ทำสถิติสูงสุดใหม่ นักวิเคราะห์จากซิตี้ชี้ว่าผู้ให้บริการอุปกรณ์เครือข่ายรายนี้อาจเป็นผู้ได้ประโยชน์สำคัญจากความต้องการในด้าน AI โดยเฉพาะอุปกรณ์สวิตช์สำหรับศูนย์ข้อมูล Arista เพิ่งเสร็จสิ้นการแตกหุ้นในอัตรา 4 ต่อ 1 เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ระดับราคาที่ควรจับตาสำหรับหุ้น Apple ขณะที่หุ้นเคลื่อนไหวใกล้จุดสูงสุด หุ้น Apple เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในวันศุกร์ โดยเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางความคาดหวังว่าฟีเจอร์ AI ของผู้ผลิต iPhone จะช่วยเร่งการเติบโตของยอดขาย ราคาหุ้นยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหลังจากทะลุกรอบรูปสามเหลี่ยมแบบขาขึ้น แม้การเคลื่อนไหวดังกล่าวจะเกิดขึ้นในขณะที่ปริมาณการซื้อขายรายสัปดาห์ลดลง ซึ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนรายใหญ่ในตลาดอาจยังไม่เข้ามาลงทุนในช่วงนี้ การวิเคราะห์รูปแบบแถบราคาชี้ให้เห็นเป้าหมายราคาขาขึ้นอยู่ที่ประมาณ 300 ดอลลาร์ และคาดการณ์ว่าการเคลื่อนไหวปัจจุบันของหุ้นอาจยาวนานจนถึงช่วงปลายเดือนมกราคม นักลงทุนควรจับตาดูระดับแนวรับสำคัญ 2 ระดับในกราฟของ Apple ที่ประมาณ 237 ดอลลาร์ และ 197 ดอลลาร์ ล่าสุดราคาหุ้นลดลงเล็กน้อยโดยอยู่ที่ประมาณ 248 ดอลลาร์ในการซื้อขายล่าสุด คาดการณ์ของ Wall Street เกี่ยวกับการเติบโตของหุ้นในปี 2025 หลังจากผลตอบแทน 2 ปีติดต่อกันในระดับเลข 2 หลัก Wall Street คาดว่า S&P 500 อาจทำสถิติผลตอบแทนที่ดีต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 การคาดการณ์เฉลี่ยของนักวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า S&P 500 อาจปิดปี 2025 ที่ระดับประมาณ 6,679 ซึ่งบ่งบอกว่าดัชนีนี้จะเพิ่มขึ้นราว 10%ในปีหน้าจากราคาปิดของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตามรายงานของจอห์น บัตเทอร์นักวิเคราะห์จาก FactSet Research ตั้งแต่เริ่มต้นในปี 1957 S&P 500 มีผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีที่ 10.23% บัตเทอร์ยังพบว่านักวิเคราะห์วอลล์สตรีทประเมินตลาดต่ำเกินไปอย่างมากเมื่อเข้าสู่ปี 2024 โดยในสิ้นปี 2023 มีการคาดการณ์ว่า S&P 500 จะปิดที่ระดับประมาณ 1,132 ซึ่งต่ำกว่าระดับปัจจุบันของดัชนีมากกว่า 15%ทั้งนี้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงถึง 4 ครั้ง อย่างไรก็ตามในระยะยาวแนวโน้มการประเมินต่ำเกินไปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นปกติ Wall Street เคยประเมินผลตอบแทนรายปีของ S&P 500 สูงเกินจริงใน 13 จาก 20 ปีที่ผ่านมา โดยเฉลี่ยในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา การคาดการณ์ของ Wall Street สูงเกินจริงประมาณ 7% รายงานดังกล่าวสะท้อนความเชื่อมั่นของ Wall Street ต่อความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐ และผลกำไรของบริษัทมอร์แกนสแตนลีย์และโกลด์แมนแซกคาดว่า S&P 500 จะเพิ่มขึ้นถึง 6,500 ในปีหน้า เนื่องจากการเติบโตของกำไรขยายตัวในกลุ่มบริษัทที่กว้างขึ้น S&P 500 มีแนวโน้มจะเติบโตมากกว่า 20%เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 1990 โดยณราคาปิดวันพฤหัสบดี ดัชนีเพิ่มขึ้น 26.9%ตั้งแต่ต้นปี ขณะที่ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เพิ่มขึ้น 16.5%และ NASDAQ Composite พุ่งขึ้นประมาณ 32.6% Broadcom เข้าสู่คลับบริษัทมูลค่าตลาด 1 ล้านล้านดอลลาร์ หุ้นของ Broadcom พุ่งขึ้นอย่างมากในวันศุกร์ทำให้บริษัทผู้ผลิตชิปนี้เข้าร่วมคลับบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าตลาดเกิน 1 ล้านล้านดอลลาร์ หุ้น Broadcom เพิ่มขึ้น 19%ล่าสุดซื้อขายที่ประมาณ 215 ดอลลาร์ ส่งผลให้มูลค่าตลาดของบริษัทอยู่ที่เพียงกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ Broadcom เป็นบริษัทที่ 9 ของสหรัฐที่บรรลุเป้าหมายดังกล่าว และเป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์รายที่ 2 ที่ทำได้ โดย Nvidia เป็นบริษัทแรกที่แตะระดับนี้เมื่อปีที่แล้ว และปัจจุบันมูลค่าตลาดของ Nvidia ทะลุ 3 ล้านล้านดอลลาร์ จากการพุ่งขึ้นของราคาหุ้นในวันศุกร์ทำให้หุ้นของ Broadcom มีมูลค่าเกือบ 2 เท่าในปีนี้ บริษัทผู้ผลิตชิประดับสูงนี้มียอดขายและกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมาก เนื่องจากบริษัทเทคโนโลยีเร่งพัฒนาและนำโครงสร้างพื้นฐาน AI แบบปรับแต่งมาใช้ โดยในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา Broadcom รายงานว่ายอดขายที่เกี่ยวข้องกับ AI เพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าในปีงบประมาณนี้ แต่ 12.2 พันล้านดอลลาร์ ฮอกตันประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Broadcom กล่าวว่ามองเห็นโอกาสใน AI อย่างมหาศาล โดยบริษัทกำลังทำงานร่วมกับยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี 3 รายในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน AI แบบปรับแต่ง และรายได้จากส่วนนี้อาจเพิ่มขึ้นเป็นระหว่าง 60 พันล้านถึง 90 พันล้านดอลลาร์ต่อปี ภายในปี 2027 ด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดประมาณ 4.67 พันล้านหุ้น หุ้น Broadcom จะต้องปิดที่ราคาสูงกว่า 214.11 ดอลลาร์ เพื่อรักษามูลค่าตลาดที่ 1 ล้านล้านดอลลาร์ หุ้น Costco พุ่งขึ้นหลังรายงานผลประกอบการสูงกว่าคาดการณ์ Costco Wholesale รายงานผลประกอบการในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ นับเป็นไตรมาสแรกที่สะท้อนผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมสมาชิก ผู้ค้าปลีกแบบสมาชิกนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น 7.5%แต่ 62.15 พันล้านดอลลาร์ ในไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2025 ซึ่งสูงกว่าค่ากลางของคาดการณ์นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha กำไรสุทธิอยู่ที่ 1.8 พันล้านดอลลาร์หรือ 4.04 ดอลลาร์ต่อหุ้น เพิ่มขึ้นจาก 1.59 พันล้านดอลลาร์หรือ 3.58 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปีก่อนและสูงกว่าคาดการณ์ ยอดขายอีคอมเมิร์ซของ Costco เพิ่มขึ้น 13% ขณะที่ยอดขายสาขาเดิมเพิ่มขึ้น 5.2%ในสหรัฐและ 5.8%ในแคนาดา ไตรมาสนี้เป็นไตรมาสแรกที่สะท้อนผลจากการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมสมาชิกของ Costco ซึ่งเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผู้บริหารระบุว่าผลกระทบจากการปรับขึ้นนี้น่าจะมีน้ำหนักมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีงบประมาณ 2025 หุ้น Costco ล่าสุดปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.5% แต่ระดับสูงกว่า 1,000 ดอลลาร์ใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หุ้นนี้เพิ่มขึ้น 52%ตั้งแต่ต้นปี ซึ่งสูงกว่าการเพิ่มขึ้นของ S&P 500 ที่ประมาณ 27%อย่างมาก หุ้น RH พุ่งขึ้นหลังปรับเพิ่มคาดการณ์และพลิกมีกำไร หุ้น RH พุ่งขึ้นในการซื้อขายก่อนเปิดตลาด หลังจากผู้ค้าปลีกสินค้าตกแต่งบ้านหรูรายนี้ ปรับเพิ่มแนวโน้มทั้งปี และพลิกกลับมามีกำไรในไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณ บริษัทคาดการณ์ว่ารายได้ทั้งปีจะเติบโต 6.8% ถึง 7.2%ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการคาดการณ์ก่อนหน้าที่ 5% ถึง 7%ในไตรมาสที่ 3 RH รายงานรายได้ 811.7 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก 751.3 ล้านดอลลาร์ ในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 1.66 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการพลิกกลับมามีกำไรจากการขาดทุน 0.12 ดอลลาร์ในปีที่แล้ว แกรี่ ฟรีดแมน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าวในแถลงการณ์ว่า การฟื้นตัวของธุรกิจเรายังคงเร่งตัวขึ้น โดยความต้องการในไตรมาสที่ 3 เพิ่มขึ้น 13%แม้ว่าเรากำลังดำเนินธุรกิจในตลาดที่อยู่อาศัยที่แย่ที่สุดในรอบ 30 ปี ฟรีดแมนยังกล่าวว่าเขาไม่คาดว่ากำไรของบริษัทจะได้รับผลกระทบจากแผนการของโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้ง ซึ่งเตรียมปรับขึ้นภาษีศุลกากรกับคู่ค้าสำคัญของสหรัฐ ระดับราคาที่ควรจับตาสำหรับบรอดคอมหลังหุ้นพุ่งแรงจากผลประกอบการ หุ้นบรอดคอมปรับตัวขึ้นอย่างมากในการซื้อขายก่อนเปิดตลาดวันศุกร์ หลังจากรายงานผลประกอบการที่ดีกว่าคาดการณ์และแสดงมุมมองเชิงบวกต่อการเติบโตของยอดขายที่ขับเคลื่อนด้วย AI เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา บรอดคอมเปิดเผยว่ายอดขายจาก AI ในปีงบประมาณ 2024 เพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่า โดยได้รับแรงหนุนจากผลิตภัณฑ์ AI XPU และพอร์ตโฟลิโอด้านเครือข่ายอีเทอร์เน็ตของบริษัทฮอกตัน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าวในการประชุมกับนักวิเคราะห์ว่า เขาคาดว่าจะมีโอกาสสำคัญในด้าน AI ในช่วง 3 ปีข้างหน้า พร้อมเสริมว่ารายได้จากตัวเร่งประสิทธิภาพและการขายเครือข่ายในปีงบประมาณ 2027 อาจอยู่ระหว่าง 60 พันล้านถึง 90 พันล้านดอลลาร์ หุ้นบรอดคอมมีแนวโน้มทะลุกรอบรูปสามเหลี่ยมแบบขาขึ้นในวันศุกร์ ซึ่งเตรียมเปิดทางให้แนวโน้มขาขึ้นระยะยาวของหุ้นดำเนินต่อไป เครื่องมือวิเคราะห์รูปแบบแท่งราคาชี้ให้เห็นเป้าหมายราคาขาขึ้นที่ประมาณ 315 ดอลลาร์ โดยดึงแนวโน้มราคาที่เพิ่มขึ้นระหว่างเดือนธันวาคม 2023 ถึงมิถุนายนปีนี้ และปรับตำแหน่งใหม่จากเส้นแนวโน้มด้านบนของรูปสามเหลี่ยม นักลงทุนควรจับตาดูระดับแนวรับสำคัญในกราฟของ Broadcom ในช่วงการปรับฐานที่ประมาณ 185 ดอลลาร์ และ 140 ดอลลาร์ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี ซึ่งอ่อนไหวต่อการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น 4.40% จาก 4.32%เมื่อปิดตลาดเมื่อวานนี้ ในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลบิตคอยน์อยู่ที่ 101,200 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดก่อนหน้า 99,500 ดอลลาร์ ขณะที่ฟิวเจอร์ทองคำลดลง 1.6%อยู่ที่ประมาณ 2,665 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และฟิวเจอร์น้ำมันดิบเพิ่มขึ้นราว 1.5%เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ